ว่ามันน่าเป็นห่วงนะเหมือนกับที่ผมอาจจะเห็นต่างจากพี่ไพศาลที่ไพศาลสนับสนุนแต่ผมก็มีความกังวลว่าที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสตามห้างต่างๆหลังจากที่เปิดห้างเมื่อวันที่17แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่บอกว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ต้องสแกนต้องไทยชนะเนี่ยผมก็ลองไปทดสอบ
ครับ
ผมเดินเข้าไปในห้าง บอกว่าให้ต้องสแกน QR code ไทยชนะผมบอกว่าผมไม่สะดวก ไม่สะดวกก็ไปลงชื่อพร้อมกับระบุหมายเลขโทรศัพท์ผมก็ไปลงชื่อ ขาออกเนี่ยผมไม่เห็นจะต้องเช็คเอาท์เลยผมก็เดินออกมาแล้ววันเนี้ยผมไปที่ห้างหนึ่งในใจกลางเมืองเนี่ย
ครับ
อันนี้ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องลงชื่อไม่ต้องสแกนนะ แล้วไม่มีการวัดอุณหภูมิด้วย
เขามีแบบ
ผมก็เลย
ก็มีแบบเทอร์โมมิเตอร์สแกนหรือว่าพอเดินผ่านปุ๊บรู้เลยว่านี่คือนายศักดิ์ชัยเจียวิริยะอุณหภูมิปกติอะไรหรือเปล่า
ใช่ไหม ไม่มี เลย ผมเลยงงไงคือก่อนหน้านี้เนี่ยยังมีการ วัดอุณหภูมิ
ใช่ ครับ
แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ว่าผ่าน
ครับ
วันนี้ไปเดินเนี่ยไม่มีเลยผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันยังไงกันเนี่ย
ผมนะ ผมเห็นด้วยกับพี่ไพศาล
ฮะ ครับ
นะครับต้องคลายล็อก คือแทนที่จะกวดขันมาตรการทางสังคมในวงกว้างเนี่ยรัฐบาลต้องค่อยๆคลาย
เออ ใช่
นะครับไม่งั้นการ์ดตกหมด
แต่ต้องมีวินัย
แต่ต้องมากวดขันผู้ประกอบการกับประชาชน
ครับ
แล้วประชาชนกับผู้ประกอบการก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าคุณปล่อยแบบนี้แล้วกลับมารอบสองเนี่ยคุณโดนสั่งปิดซึ่งพัทยาเนี่ยโดนมาแล้ว
เออ ครับ อ๋อ
จำได้ไหมพัทยาเนี่ยพอตอนแรกเขาบอกคลายล็อกปุ๊บพัทยาออกมาเลยเต็มเกือบจะเต็มหาด
ครับ อืม
ใช่ไหมครับไม่มีแมสไปนั่งโจ้เหล้ากัน
อ่า ครับ
นะครับในส่วนของยืนกันตามต้นมะพร้าวยืนกันตาม
เออ
ฟุตบาทถนน
ครับ
พัทยาสั่งปิดเลยแล้วเพิ่งจะมา
เออ
คลายล็อกเนี่ย
ครับ
พัทยาเนี่ยพอมีมาตรการคลายล็อกล็อกแรกแล้วเลิกประมาทโดนปิดต่อ
ครับอ๋อ
ซึ่ง ผมคิดว่าตรงเนี้ยผมเห็นด้วยที่จะคลายล็อกแต่รัฐบาลต้องหันมากวดขันกับประชาชนแล้วก็เจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการว่าคุณต้องมีมาตรการนะ
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีมาตรการมันกลับมารอบสองนี่มันยุ่งนะซึ่งวันนี้เนี่ยนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาเขาก็ออกมาเตือนนะ
เออ นี่ไง ครับว่ามันมาแน่
เขาบอกว่าเขาดูแล้วรอบสองมันมาแน่แต่จะมาแบบ
ครับ
จะ
หนักกว่ารอบแรก
ยังไง เพราะเขาบอกเขาดูจากแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
สถิติต่างประเทศเทียบแล้วก็ดูมาตรการคลายล็อกของเขาเขาบอกเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่เลย
เออ ครับ อืม
แต่เขาบอกว่าพอแต่ต่างประเทศนี่ตอนนี้อุตลุดไปหมดเกาหลีใต้นี่ครับ
ครับ
นี่ตอนนี้เข้าสู่ภาวะวิกฤตอีกแล้วนะ
เออ
เรื่องของการแพร่ระบาด
ครับ ครับ
ตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้ารัฐบาลจะแบบนี้รัฐบาลต้องทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการหรือถ้าลงแทร่ก็ต้องลงจะมีกฎระเบียบที่เพิ่มมากขึ้นก็ต้องลงว่าคุณจะต้องมี 1 2 3 4 5มาตรการเหล่านี้ประชาชนเองเนี่ยก็ต้องลง
อืม ครับ เออ ครับ
ผมว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่นะปล่อยกันแบบนี้นะเราต้องมีออกกฎหมายเรื่องของการที่จะต้องมีแมส
เออ ครับ อะฮะ
นะครับใส่แมสออกจากบ้านแล้วก็เผลอๆต้องมีแอลกอฮอล์ติดตัวกันด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยบางคนออกมาแบบสบายใจเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะแล้วดูอย่างที่ขนส่งสาธารณะ
อืม ครับ อะฮะ ครับ
รถตู้
เออ ครับ
เรือ
อืม
รถไฟฟ้าไม่มีการรักษาระยะห่างแล้ว
ครับอืม
เชื่อไหมฮะนี่ล่ำมวยไทยก็จะขอมาอีก
ใช่ ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามาตรการมันดูแลได้ในส่วนของคนดูเนี่ยนะคือไม่ต้องเข้าไปดูในสนามคือดูมวยตู้อยู่กับบ้านเนี่ยผมคิดมาตรการมันดูแลจัดการได้แต่ผมนึกภาพไม่ออกมวยไทยจะไม่ให้กอดปล้ำไม่ให้
อะฮะ ครับ เออ
ตีเข่ากันมันผมนึกภาพไม่ออกแล้วมันสัมผัสใกล้ชิดอ่ะ
<laughs> นั่นก็ไม่ใช่มวยไทยแล้ว
แล้วถ้าเกิดนักมวยติด
<chuckles> เหมือนกับให้ถ่ายหนังถ่ายละครไม่มี love scene <chuckles> มันจะถ่ายยังไงวะ <chuckles>
คือผมคิดว่ามันบางทีบางเรื่องก็ชะลอไว้ก่อนแต่ก็ดูแลเรื่องของการเยียวยาเขาให้มันตรงเป้า
เออ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้สังคมไทยเราเนี่ยมันต้องมันเน้นที่คุณภาพวินัยของประชาชนกับจริยธรรมของผู้ประกอบการ
อืม ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยๆคลายออกไปคือตั้งเป้าเอาสองกำแพงนี้เป็นตัวนะเอาสองกำแพงนี้เป็นตัวที่จะป้องกันการแพร่ระบาดแล้วรัฐบาลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไปทำอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
สิ่งแรกที่รัฐบาลจะต้องทำเนี่ยผมขออนุญาตมองไปข้างหน้าเลยนะ
อือฮึ
คือไปสร้างกลไกในการตรวจสอบ
ครับ
การใช้งบประมาณ
อะฮะ
จะเรื่องของสวัสดิการเยียวยาแต่ละประเภทแต่ละสาขาอะไรก็ทำมันให้จบ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่า
เออ
ผู้เปราะบางซึ่งเป็นคนที่ด้อยโอกาสสุดๆของสังคมเนี่ยไปได้สุดท้าย
เออ มาทีหลังสุดเลย
ใช่ไหม มาที่หลังสุดเลยซึ่งปกติในวิถีชีวิตประจำวันในยามปกติเนี่ยเศรษฐกิจปกติเนี่ยเขาก็แย่อยู่แล้วนี่ยังเอาเขาไปห้อยท้ายหรือรัฐบาลบอกว่าคนเหล่านี้มีความอดทนสูงอึด
เออ ใช่ ครับ ครับ ซึ่ง ครับ ซึ่ง
เหมือนกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานผมอ่ะ
ในทางสา ครับอย่างที่คุณสุพันธ์พูดมาเนี่ย
เหมือนพี่น้องผู้ใช้แรงงานผม
มันเป็นประเด็นเลยนะอย่างในทางสากลเนี่ยเวลา เราไปเดินทางไปไหนเนี่ยตามรถโดยสารสาธารณะเนี่ย
ครับ
เวลาเขาขึ้นป้ายเนี่ยที่นั่ง ผู้ด้อยโอกาสคนพิการแล้วก็ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาใช้ภาษาดีนะ priority ก็คือต้องมาก่อนเลยคนเหล่านี้ต้องมาก่อน
นะ ครับ นะ
priority แต่การเยียวยาเนี่ย
ครับ
<chuckles> กลุ่มคนเปราะบาง
ผม
มาหลังสุดอะ <chuckles> สำหรับประเทศไทย
คื อคุณศักดิ์ชัยผมบอกแล้วไง
อ่าฮะ
ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราที่เป็นใหญ่เป็นโตในคณะรัฐมนตรีหรืออยู่ในกระทรวงเนี่ย
ครับ
ภูมิประสบการณ์ชีวิตหรือภูมิชีวิตเนี่ยสัมผัสกับคน พวกเนี้ยลำบาก
ครับ เออ
สัมผัสกับพวกที่ลำบากเนี่ยน้อยมากจึงมองไม่เห็นความลำบากของเขาแล้วยิ่งไปล้อมข้างด้วยประเภทแบบเสนาบริวารที่ได้ครับพี่ดีครับนายสบายครับท่านยุ่งไปใหญ่
อา ครับ เออ อืม
แม้แต่รัฐมนตรีบางคนอาจจะบอกว่าผมลูกชาวนาเนี่ย
เออ
ผมก็ถามว่า
เออ
ก็คงจะได้สัมผัสชาวนาช่วงสั้นๆพอจบม.5 ม.6 แล้วก็คงจะเข้ากรุงเทพก็อยู่หอพัก
เออ
ใช่ไหมฮะหรืออยู่อะไรก็เติบโตมามันก็เลยขาดมิติมุมมองถึงข้อเท็จจริงในสังคม
ครับ เออ ครับ
ผมก็คิดอีกมุมหนึ่งนะอันนี้เนี่ย ประชดเล็กน้อย
ครับ
หรือว่าที่ปรึกษา ในส่วนของงาน ตรงนี้ของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เออ
จะประเมินแล้วว่าคนที่อึดและทนมากที่สุด นะครับในสถานการณ์นี้ก็คือผู้ที่เขาเรียกว่ากลุ่มผู้เปราะบางคือไหนๆก็ยากลำบากอดทนมาทั้งชีวิตแล้วอดทนอีกหน่อยจะเป็นไรไป
อืม เออ ครับเสียงไม่ดังกลุ่มนี้เสียงไม่ดังครับ
นะฮะ สอง
เออ
<laughs> พี่น้องผู้ใช้แรงงานในกรรมกรพี่น้องผมที่ใช้แรงงานแต่กรรมกรเนี่ยก็จะมองว่าพวกนี้ปกติก็หาเช้ากินค่ำแบกหาม
ครับ อืม
นะฮะเข้างานทำกะอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม ครับ
ใช่ไหมก็เอาไว้ท้ายๆก่อนใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็ในส่วนที่ต้องดูแลพวกชนชั้นกลางก่อนพวกที่ไอ้นี่ก่อน
ครับ เออฮะ
พวกที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะมีแรงผลักแต่ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยแข็งแรงไงถ้าปล่อยเป็นอะไรไปแล้วขับเคลื่อนไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ช่วยจะขับเคลื่อนสังคมไม่ได้
เออ ครับ
คือมันมีผมคิดว่าเราต้องพลิกใหม่ นี่ผมคิดว่าให้แทนรอบสองเลยนะอันที่จริงสิ่งแรกที่รัฐบาลควรดูแลเหมือนที่คุณศักดิ์ชัยพูดอะดูแลผู้เปราะบางทางสังคมก่อน
เออ ครับ เออ ครับ
เพราะเขาเนี่ยไม่เขาการเขาเป็นอะไรที่มันยากลำบากในการดำรงชีวิตสองต้องดูแลพี่น้องเกษตรกร
ใช่ ครับ
ถ้าเขาพี่น้องเกษตรกรปัญหาเขาได้รับการปลดเปลื้องเขาได้มีเงินทุนเขาไปทำมันก็จะได้ผลิตผลผลิตอาหาร
อืม
ขึ้นมาในการที่จะดูแลเมืองใหญ่ใช่ไหมฮะอาจจะเอาผักเอาเป็ดเอาไก่มาใส่ตู้ปันสุกก็ได้แล้วไม่ต้องมาตั้งกล้องให้ไปทุบกันทีหลังใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ อ่าอ่า <laughs>
แล้วประเภทที่สองก็คือผู้ใช้แรงงาน
ครับ อ่าฮะ
ประเภทที่สามผู้ใช้แรงงานประเภทที่สี่ก็ที่สูงขึ้นมาแต่นี่มันพลิกกลับกันหมดไง
ครับ เออ ครับ เออมันกลับหัวกลับหาง
ใครมีแรงเข้าถึงเทคโนโลยีได้ก่อน
ครับ
เนี่ยผมคิดว่ารัฐต้องไปดูแลว่าการใช้เม็ดเงินที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นไปยังไง
อ่าฮะ อืม
ใช่ไหมฮะมีรั่วไหลบ้างไหมนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองรัฐต้องไปบีบคอกระทรวงแรงงานนี่ผมใช้คำว่าบีบเลยนะ
ครับ เออ เออ เออ
จะบีบคอล็อกจะ
ครับ เออ
บีบคอจะ ตีเข่าฟันศอกด้วยก็ต้องทำเพราะผมเชื่อว่าหลังจากที่คลายล็อกไปเนี่ยสภาพการจ้างงานจะมีปัญหามากคุณศักดิ์ชัย
ต้องต้อง ต้องรีบจ่ายเงินเยียวยาครับ ครับครับ